สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะเนาะมื้อนี้นะคะกะหลังจากที่ว่าเฮาไปติดตามเลขพ่อหญิงนะคะก็มาติดตามเลขสูตรของพ่อวอนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่างที่ฮู้ๆกันนะคะพ่อวอเพิ่นก็บอกเขามานี่หางวดซ้อนแล้วนะคะ แต่ว่างวดวังหันหลุดนะคะ แต่ว่าบ่ได้หลุดน่าเกลียดได้ท่านผู้ชม คุณพ่อเพิ่นก็เน้นให้เป็น92เลขออก82คันแม่นไผซื้อขึ้นซื้อลงนะคะก็ถูกเนาะค่ะเนาะก็ถือก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าก็ตัวที่เพิ่นเน้นก็คือ92เนาะมันก็บ่ได้ตรงๆคือ82เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมก็บ่เป็นหยังนะคะแม่นงวดเมื่อกี้สิหลุด งวดนี้ก็เข้าใหม่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเลขสูตรนะคะเลขสูตรหวยคำนวณเอาแน่เอานอนบ่ได้นะคะเข้าบ้างหลุดบ้างเรื่องปกติธรรมชาตินะคะท่านผู้ชม บ่ว่าแต่เลขสูตรแหละนะคะสิเลขอิหยังก็ตามก็เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะในของส่วนนี้ก็อยู่นำดวงเฮานำนะคะไผดวงดีก็ได้นะคะ ดวงบ่ดีก็บ่ได้เนาะท่านผู้ชม ก็เลยสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพามาแก้มือมาแก้มือ ให้คุณพ่อแก้มือนะคะท่านผู้ชมสิพาไปติดตามไปเบิ่งตัวเลขเพิ่นนะคะงวดวังหันนะคะกะ6สุดเนาะ6สุดก็ให้2โตวกับ3โตวมางวดนี้นะคะมินกะไปส่องเบิ่งคร่าวๆแล้วกับ เป็น2โตวกับ3โตวคือเก่านะคะให้มา6สุดนะคะท่านผู้ชม ให้มา6สุด อยู่ที่ บ้านคุณพ่อนะคะเพิ่นจะเป็นร้านค้ารถกาสิแล่นไปมาดูแน่นะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินกะขออภัยในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าแอดมินกะบ่สามารถที่จะห้ามรถให้เพิ่น แล่นไปมาได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะ ช่องสตาร์ดาชาแนลกับช่องเบาแอมลอทุงนะคะ เพิ่นกะสัมภาษณ์อยู่เนาะแอดมินกะสิพาเขาไปสัมภาษณ์ พร้อมๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมไปกันเลยค่ะ
ดีครับอยู่นี่ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ วันนี้ได้สองโตกับสามโตคือเก่านะคะ คุณพ่อเนาะ
นี่สองตัวนี่ ตัวที่ขีดไว้นี่ดูเน้นๆแล้วนี่
ไก่อยู่เนี่ยบ่เห็น
อืม
อืมครับครับ
มัก
ตัวเน้นๆเนาะครับเนาะ
แน่นี่สามนี่สองสามคู่นี่เน้นเลย
82นี่82นี่ วงกลมนี่ไว้มันหมายถึงหยังครับพ่อ คือว่าหันเนาะตัวตั้งเนาะ
ตัวเก่า ตัวตั้งตัวตั้ง
ตัวตั้งโอ้
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชมเลขสูตร
เดี๋ยวเด้อขออนุญาต
ของ พ่อวอนะคะ
142536 58นี่เนาะครับเนาะ สามตัวกะ581เนาะครับคุณพ่อ
แม่น
703เนาะครับเนาะ ครับ โอ้ นี่เป็นเลขสูตรของคุณพ่อนะครับเด้อ สูตรของคุณพ่อว่อนะครับเนาะ
93 14 แล้วก็ 25 บ่พ่อ
อืม
งวดนี้หกชุดคือเก่าเนาะ เนาะค่ะ คุณพ่อ สำหรับสองโตนะคะ ก็สิมีเป็น 93 14 25 36 47 58 นะคะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นมีจักชุดคะคุณพ่อ
สามชุดเลย
สามชุดก็คือ 14 25 กับ 36 เนาะค่ะเนาะ 14 41 25 52
กลับเลยแม่นบ่พ่อ
36 63 นะคะท่านผู้ชม
สามคู่นี่บ่ต้องกลับเด้อครับ แอดมินได้เพิ่นว่า
โอ้ คุณพ่อบอกว่าเมื่อกี้พ่อวอนะคะ เพิ่นบอกว่าสำหรับสามโต สาม เอ้ย สามชุดที่คุณพ่อเน้นให้นะคะ บ่ต้องกลับนะคะ ตรงๆ เลยนะคะ ก็คือ ก็มี 41 25 แล้วก็ 36 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีสามโตนะคะ งวดนี้คุณพ่อก็ให้สามโตนำนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ล่ม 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 ล่มครับผม
นะคะคุณพ่อ
เออ
มันล่ม เห็นบ่คะท่านผู้ชม
เบิ่งไปนำกันครับ
เดี๋ยวจะบังเนาะ โอเคนะคะ สำหรับสามโตนะคะท่านผู้ชมก็จะมีเป็น 369 470 581 692 703 แล้วก็ 824 นะคะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเน้นนะคะ เลขสามตัวนี้คุณพ่อเน้นให้สองชุดนะคะ บ่หลายเนาะ บ่หลายก็สิมีเป็น 581 703 581 703 เนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขที่ว่าคุณพ่อเน้นให้เนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 64 นะคะ
ครับ
เป็นเลขหวย สูตรหวยคำนวณของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดมินสิเขียนใส่สมุดให้เบิ่งเนาะค่ะ
งวดนี้คุณพ่อก็มั่นใจ
เพื่อแบบว่าไผอาจจะเบิ่งบ่เข้าใจ
ครับผม คุณพ่อก็ให้มาแบบมั่นใจคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าสองตัวนี้เน้นๆ เลยก็คือสามชุดตัวนี้ สามชุดนี้เลยแน่นอนแม่นบ่คะคุณพ่อ
สามชุดนี่นะ คือชัวร์เลย
แล้วก็เลขสามตัวนี้มีตัวใดที่ว่าคุณพ่อมักบ่คะ อ๋อ เป็น 581 นี่คือคุณพ่อมักแฮงแม่นบ่คะ 581 นะคะ 581 สำหรับเลขสามตัวนะคะ ที่ว่าคุณพ่อมักหลายเนาะค่ะเนาะ ส่วนสองตัวก็อย่างที่บอกเลยสามชุดนะคะ มี 36 25 14 แต่ว่าก็ลอง ไผที่อาจจะมักตัวอื่นนะคะก็ลองไปพิจารณาได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีเป็น 93 นะคะ 93 47 แล้วก็ 58 58 ที่ว่าคุณพ่อบ่ได้เน้นนะคะ มีอยู่สามชุดคือกัน เน้นสามชุด บ่ได้เน้นสามชุดนะคะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขสูตรหวยคำนวณของพ่อวอนะคะ ก็เข้ามาหลายงวดแล้ว งวดเมื่อกี้
นั่นเมื่อกี้จังได
หลุดเนาะค่ะเนาะหลุดไปงวดหนึ่งนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะแม่นสิหลุดงวดเมื่อกี้นะคะงวดนี้ก็เข้าได้ใหม่คือกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็เข้ามานี่4-5งวดแล้วก็หลุดไปงวดหนึ่ง กะสิมาใหม่ในงวดนี้ก็เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมินสิขอโตเขียน เลข สูตรของคุณพ่อลงสมุดนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม จะได้บ่เบิ่งกันสับสนนะคะ
พูดลอยเลยบอก เลยบอกเป็นเลย เดี๋ยวว่า
แม่นขออนุญาตเด้อค่ะ หันไปหานี่เจ้าของก่อน
ของแข็งพุ่น
อ่าฮะฮะ
ที่อยู่ในแห้งบ่
ลอยเลย บ่สั่น
มี93แล้วก็14
ตัวนี้มันจะเข้ากับเลขกัน เจ๊จินดาเนี่ย
แม่นบ่ของพ่อ
นี่
ยังกว่าคุณพ่อ
มันเข้ากับเลขเจ๊จินดา
เจ๊จินดา
แม่น
เจ๊จินดาทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ
นี่
เพิ่นอยู่อุดรค่ะ
เจ๊จินดาอยู่อุดร
อยู่อุดร
โอ้ครับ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  ใส่ตัวใดพ่อ
นี่
36นี่บ่ครับ
แม่น
อืม
โอ้เลข36นี่ก็คือเขาก็เลขของเจ๊จินดาเนาะค่ะเนาะคุณพ่อ
แม่นกับเลขจินดาพุ่น
อืม
เจ๊จินดาพุ่นอ้วนๆน่ะ
อืม
อืมครับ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 
รู้จักอยู่ผมเคยไป ถ่ายนำเพิ่นอยู่
เลขเป็นหลวงพ่อเพิ่นบอกให้มันถือเมื่อกี้แล้วก็ถือมั้ง
อืม
อืม
เอาแล้วเราบ่บ่แอม
ครับยังบนถึงสีเหลือง
แหน่ คือบ่เอาต่อ
ยึดไว้ก่อน
824
มันบ่ค่อยเห็นเนาะมันกล่องเฮามันอัน
ครับครับมันเป็นขึ้นเหมือนมือคือการคือกัน
มันถือ มันถือเป็นย้อนแสงนำจังหวะมันจังนี้มันย้อน
มี 14ตั้งแต่14ไป
14หยัง93 1425
ตัวเน้นเห็นไหมมาตัวเน้น
ตัวเน้นเน้น14บ่พ่อ
แม่นเน้นสามคู่
โอ้ 14 25 36โอ้
สองตัวนี้มี581เนาะค่ะคุณพ่อที่ว่าคุณพ่อเน้นๆเลย
นั่นแหละ
ใช่มันก็บอกว่าถนัด <laughs> จังได๋ นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ จะเป็นสูตรหน่วยคำนวณของคุณพ่อว่อครับผม สิ่งของคุณพ่อเพิ่นก็เข้ามาประมาณ5หรือ6งวดครับผมแต่งวดที่ผ่านมานั่นก็ถือว่าหลุดครับผมหลุดอยู่แต่หลุดแบบบ่น่าเกลียดว่าง่ายๆสักครับท่านผู้ชม
ค่ะ
งวดที่หกงดบุตร
ครับหลุดแต่ว่าหลุดบ่น่าเกลียดครับเพราะคุณพ่อบอกว่ามักแห้งมักหลาย92ว่าซั่นแต่ว่าปรากฏว่ามันออก82ครับท่านผู้ชมลงแค่แต้มเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะลงแค่แต้มเดียวเอามาพอเที่ยงใจเบิ่งชัดๆเนาะครับเดี๋ยวมันอยู่ช่วงตรงนี้มันเป็นบรรยากาศที่ดีดีครับท่านผู้ชมร่มก็ดีเนาะครับ
เธอไปให้นำเนี่ยเออเธอไปอีกหน่อยหนึ่งโอเค
อากาศเย็นดี ก็เลยเป็นว่า มันก็ต้องหาแนวเต็งไว้ครับผมมาพอเที่ยงจะพาเบิ่งครับท่านผู้ชมบัดนี้ พอเที่ยงจะพาเบิ่ง
เออ
ตามจริงของคุณพ่อเพิ่นจะมี อย่างเลข2ตัวก็จะตั้งจาก82เนาะ ถ้าเลข3ตัวก็คือ258 ที่คุณพ่อเพิ่นตั้ง
คุณพ่อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับผม
แต่ว่าที่ให้มานี่คือตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นคัดมาเรียบร้อยครับผมก็คือ9314 2536แล้วก็4758ครับผม ก็เป็น6ชุดคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เป็น6ชุดคือเก่า
ชุดคือเก่า
ครับ เลข3ตัวก็เป็น369 470 581 692 703 824ถึงว่าจะมีหลายชุดก็จริงอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นก็เน้นให้นะครับท่านผู้ชมอย่างงวดที่ผ่านมาคือกันก็เน้นให้เป็น92แต่ว่าออก82เฉียดไปแค่แต้มเดียว งวดนี้คุณพ่อบอกว่ามักแห้ง3ชุดนี่แม่นบ่พ่อ
แม่น
14 25 36ให้เน้นชุดนี้แม่นบ่พ่อ
แม่นบ่ต้องกลับเลย
คือกันกับวันนี้บ่พ่อคือกันกับงวดนี่แม่นบ่
แม่น แม่น ทีนี้ก็ คนเขาก็ถามเขาบอกเขา26ตัวเดียว
ครับ
292ตัวเดียว
92ตัวเดียว
บ่ต้องกลับตรงเลยว่าซั่น คำพูดเขามีโชคเขาก็สิลดเอาซะเนาะ
ครับ
แต้มเดียวนั่น
สวัสดีครับ
ครับเป็นจังไดเนาะผู้อยู่ทางไกล